พี่จะตีดีป่าวะเฮีย เลเวล เลเวล เออหรือว่าจะขายของดี
พี่ไปดูเหรอแล้วพี่จะรีบไปไหนหรือเปล่าผมจะได้ไปดูให้
ไม่ตอน
อ๋อ
รีบก็ไม่เป็นไรครับพี่ไว้เจอกันครับพี่
สำหรับบางคนนะครับ
แต่อาวุธเนี่ยของจริงเลยปากฉลามเนี่ยของจริงเลย
ใช่
30 ทีแล้วเนี่ยยังไม่ติดเลยเนี่ย โอ้ ผมฟาร์มท้อเลยนะ
มันทำไงได้อะ
ที่ขาดเงินแดงเนี่ยผมให้
มันเกี้ยวไงเฮีย
กดรับหนังสือรายวันตรงไหนอะครับ
แต่ก็อยากจะขาย
เออ
เพจอัพเพจอัพเพจอัพ
ฮัลโหลครับพี่ พี่ชื่ออะไรเหรอครับ อ๋อพี่สนใจดูดวงไหม อ๋อไม่เป็นไรอ๋อพี่ไม่ดูจริง ฮัลโหลครับพี่
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหลครับครับ ได้ยินไหมครับ
ได้ยินเสียงผมปะ
ได้ยินได้ยิน ได้ยินไหมครับ
ตัวอะไรอ่ะ
ได้ยินผมไหม
พี่ได้ยินเสียงผมปะ
ผมได้ยินคุณได้ยินผมไหม
ผมไม่ได้ยินเสียงพี่อ่ะ
ไม่ได้ยินผมเหรอ ได้ยินดิฮัลโหลครับ
ฮัลโหลพี่ชายหูดับรอพี่09
อะ
ได้ยินผมไหมเนี่ยพี่09
ได้ยิน
ฮัลโหลได้ยินผมปะ ได้ยินผมไหม ถามจริงไอ้เหี้ย
ได้ยินครับ
ฮัลโหลได้ยินปะ
อ๋อได้ยินแล้วครับได้ยินแล้ว
อ่ะโอเคครับสวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อโทนี่ครับ
อ๋อพี่จะไปไหนไปครับเนี่ย
เหมือนเพื่อนจะไปเรียนหนังสือมั้งครับผมไม่รู้ที่ไหน
อ๋อแล้วพี่ว่างสัก5 นาทีอะไรอย่างงี้ไหมครับ
ทำไมครับ
จะไปชวนดูดวงอ่ะดูสนใจดูดวงกับผมไหม
ดูดวง
ใช่ครับ
ได้อะไรไหมอะ
ได้ ก็ได้แบบบอกลางอะไรอย่างเงี้ย
ขอชมเลย
เอ้ยแต่พี่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะ
ไม่มีตังค์
จะไม่มีตังค์เหรอ
ใช่
สัก200อะไรเงี้ยไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีเลยตังค์เหลือศูนย์น่ะโดนกระทืบ
เหรอ
มาก็โดนกระทืบแล้วอ่ะ
ใครกระทืบอะครับพี่
แก๊งสูทดำอะครับ
สูทดำ
ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวพี่มีสัก200สักบาทหนึ่งก็ได้อ่ะพี่อ่ะบาทหนึ่ง
มีบาทหนึ่ง
โอเคพี่โอนมา
เลขอะไรครับมันคิดไงอะ
เลข910ครับ
ถูกไหม
อ๋อโอเคครับสักครู่นะครับ
อ่า
<coughs> พี่เกิดวันที่เท่าไหร่เหรอครับเนี่ย
เกิดวันที่2 มิถุนาครับ
2 มิถุนาปีอะไรเหรอครับ
41ครับ
เป็นวันแบบวัน
วันอังคาร
อ๋อโอเค ปีมะโรงมะเสงครับ
ปีขานครับ
ปีอะไรปีขาน เกิดวันไหนนะครับ
วันอังคารครับไม่ได้จดไว้จริงไหมเนี่ย
วัน
วันที่สองวันที่สองครับ
สอง
ครับผม
วันที่สอง วันอังคาร
ครับ
คนเกิดวันที่สองวันอังคารอ่ะ โชคจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
จะโดนหลอกหรือเปล่าครับ
ไม่โชคจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เพราะอะไรครับ
ช่วงนี้อาจจะมีอุบัติเหตุทางรถครับ
เฮ้ย
อาจจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ใช่
สวัสดีค่ะบ
เพราะว่าเลขสองอ่ะมันเป็นแบบสองล้ออะไรอย่างเงี้ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุจากสองล้อ
อ๋อ เอ้ย ว่าแต่มีรถปะเราอะ
ผมเหรอ
มีครับ
มีครับ
โอ้ยผมว่าจะไปแล้วขอดูด้วยครับ
ไปส่งหน่อยดิ
เอาไปส่งไหนอ่ะ
ไปส่งหน้าในเมืองอะไรเมืองเห็นว่าในทวิตอะ
แล้วพี่ไม่ดูดวงแล้วเหรอ
ในทวิตอะมีเรื่องเพื่อนมีเรื่องเร็ว
โอเค
พาเขาไปก่อนเร็วพี่
เร็ว
ครับจะ let's go let's go ไปไปไป
เอ้ยรถเราอยู่ไหนอะพี่
เอารถอยู่ไหนอีกคันนี้
ไหนคันไหน
อีกคันนี้อีกคันนี้ปลดล็อก
ใช่เหรอไม่บ้า ไม่ใช่ นู้นคันนู้น
ใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ย
คันนู้นพี่คันนู้น ต้องอุ้มอ่ะต้องอุ้มไปปะเนี่ย
อะไรไม่นี่
โอ้โอ้โอ้พี่เขาไปดิ
ไปไป
Let's go let's go
ไปไหนนะครับ
นี่มาแล้วมาแล้วครับไปเลย เพื่อนกำลังมีเรื่องเลยทวิตดูทวิตดิยังเดือด
โหเขาจะต่อยกันเหรอ
ใช่เขามีเรื่องกันนะครับ
โอ้โหแก๊งพี่เหรอ
ผมไม่ได้เป็นแก๊งอะดิผมเป็นประชาชนคนธรรมดา
อ๋อแต่พี่จะไปดู
คือ
พี่ไม่กลัวตายเหรอ
คือว่าผมเป็นประชาชนธรรมดาแต่โดนแก๊งหาเรื่อง
อ๋อ
ทำไมแก๊งที่นี่โหดจังอะครับพี่
อะไรนะครับ
แก๊งที่นี่โหดจังครับ
นั่นน่ะดิผมก็งงเหมือนกันว่าแต่พวกเรามีเกรดเปล่าอะ
ผมเพิ่งมาเมื่อคืนครับ
ผมเพิ่งมา
แล้วมีเกรดเรียนเกรดแบบว่าเรียนเกรดเรื่องอะ
อะไรนะครับ
เรียนเกรดกันหรือยังเรียนเกรดกันหรือยังครับ
ยังครับ
ยังไม่เรียนเลยเหรอ
ใช่
ครับ
เอาเป็นว่าถ้าเรียนแล้วอ่ะถ้าเป็นแบบว่าเมื่อกี้ผมดูดวงผมยืนดูดวงถูกปะ เราอะรู้จักกันแล้วถูกไหม
ถูกครับ
ถ้าเป็นไปได้ถ้าเรียนเกรดแล้วขอได้ปะ
ขออะไรอ่ะ
ขอเกรดอะ
คือไงวะพี่
ไอ้มันจะมีเรียนเกรดอยู่แล้วแบบว่ามันต้องใช้เกรดอะเพื่อทำอาวุธแต่แก๊งอะ
อ๋อ
แต่แบบว่าประชาชนของพวกผมอะเจอพวกแก๊งที่มีอาวุธอะกระทืบอยู่ ผมก็เลยต้องรีบหาเกรดมาตีอาวุธ
อ๋อ
ใช่
แต่ผมยังไม่มีเกรดมีกงมีเกรดอะไรเลยอ่ะ
ไม่ถ้าสมมติถ้ามีอะผมขอนะ
ถ้าได้ได้ครับได้ได้
โอเคเออคุยเรื่องง่ายเลยคุยง่ายเลยชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ย
อ๋อผมชื่อ09ครับ
ผมยอดรักสลักใจครับ
เออชื่อยาวเชียวเอาเป็นแล้วว่ายอดรักแล้วกัน
เนี่ย
ครับผม
ยอดรัก09 อืม แต่พี่มีเบอร์ไหมอ่ะ
อันนั้นนะครับ
ได้
1333435เนี่ยเขาตีกันแล้วเห็นไหมล่ะ
เฮ้ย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 เอาว่ะ
เอ้ย
1333435
ถูก เฮ้ย
พี่ชื่อ
ขึ้นขวาขึ้นขวาขึ้นขวาเลยขึ้นขวา ผมชื่อโทนี่
โทนี่
นะครับผม
เออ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 ไม่ข้าง
โอ้
เออ
โอ้ย
ถึงไหมเนี่ย
โอ้ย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 ใจเย็นนะจะโอ้ยโอ้ย
จอดเลยจอดจอด ป้ายนี้จอดเลยพี่
โอ้ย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 
มาดิกูมาละแล้วกูมาละน้องกูมาละถือวอ ถือวอถือวอมึง ถือวอมึง
ไอ้กระจอกดิไม่ได้
ทำเฮียอะไรปัด แม่งไม่ได้สวนแล้วไอ้พวกเฮียเนี่ย
หึ
กูไม่เฮียแล้วเป็นเฮียเลยอ่ะแล้วเขาแล้วเป็นเฮียเลยอ่ะ
แล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะ บ่นแล้วนอนอ่ะบ่นแล้วนอนง่วงเหรอ
ไอ้เฮียอะไรอะไรเฮียอะไร อะไรเฮียอะไร
มาดิ
ทำเฮียอะไรทำเฮียอะไรฮะ
วายรวมอีกหนึ่งไอ้โง่
เอ้ยอะไรนะ เอ้ยไม่ต้องหมาหมูก็ได้กับมึงอ่ะกับมึงตัวตัวก็ได้ กับมึงตัวตัวก็ได้จริง จริงกับมึงตัวตัวก็ได้จริงอ่ะ
เออหล่นไปอีกหล่น
จริง
ปั๊มดิปั๊มดิปั๊มดิ
ปั๊มดิปั๊มทีบทีบทีบทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ไฟไฟไฟยังไง
ทำไมอ่ะ
มึง
ไม่ได้นะไม่ถูกนะ
มึง
ปากขยับอ่ะหมัดขยับด้วยดิอย่าขยับแต่ปาก
ใช้แต่ปากหรือเปล่าใช้แต่ปากหรือเปล่า
ทรงพระอ้อมบนหัวมึง
เอ้าใครมาเอาเด็กไหนมาฮะยังไง
กูตายเดี๋ยวกูตายเดี๋ยวกูตายเดี๋ยวกูเลิกมาลงแล้วพูดดิพูดดิเลยไม่ส่งเลยไม่หรอกแต่กูเลยไม่ส่งกูเลยจะหรอกไม่ส่งกูเลยตัดเฮียไม่ส่งกูเลยเฮีย
หนีทำไมเฮียอะไร
ทำไร
ยังไงยังไง
ทำไรเต้ ทำไร
เสกเป็นเฮียอะไรเสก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 เฮียเป็นเฮียอะไร เฮีย
อะไร
มาอะไรมันยังยืดเหรอมึงมันยังยืดเหรอ
อะไร
ต่อยดิมึงต่อยด้วยดิมึงต่อยด้วยดิ
พาก็ไม่เป็นหน้าแถวนี้เพื่อน
มึงพูดดิอ้าวเพื่อนกูดีกว่า
กูเพื่อนเจน
ลุงมาดิลุงมาดิลุงดิคนเดียวคนเดียวเหรอ คนเดียวเหรอคนเดียวเหรอคนเดียวเหรอ
มาดิ
ลุงต่อยแม่งดิลุงต่อยแม่งดิสัตว์
เดี๋ยวกูต่อยพาพวกหลุดเลยเฮียมาดิสัตว์ มาดิเฮียคิดว่าชื่อดุกดุยเหรอทำตัวผมตรงนี้คิดว่าชื่อดุกดุยเหรอคิดว่าชื่อดุกดุยโลเปสเหรอเฮ้ย
ออกเคอร์ฟิวเลยออก
หรือเปล่า
ไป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 
โรงเรียนเพื่อนโรงเรียนโรงเรียนโรงเรียน
พี่แล้วเพื่อนที่ตายอ่ะเพื่อนที่ตายอ่ะส่งหมอก่อนปะ
เชื่อรถอย่างเท่
รถใครอ่ะไม่ใช่รถ
ให้หมอก่อนเลย
รถใครอ่ะ
รถใครอ่ะรถใครอ่ะ
อันนี้รถไอ้นี่ไม่ใช่มึงลงก่อน
ไม่ใช่รถเรา
อันนี้ของไอ้นี่คนนึงกูมันอยู่ไหนแล้ววะไอ้เหี้ยนั่นมันไปไหนแล้ววะ
นะครับ
ครับมันจัดแจงรถมันหน่วงมันหน่วงพี่
ไม่หาคุณตำรวจ
ตาอุ้มตาอุ้มแมวพี่อุ้มให้
โรงเรียนเลยโรงเรียนไปดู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 โรงเรียนโรงเรียนโรงเรียน
ไม่กูต่อย
ไอ้เหี้ยเปมาต่อยพระกูอย่าไปต่อย
ต่อยพระกันเลยเหรอ
เรากินกับพานเฮีย
ไอ้เหี้ยกูต่อยพระ
มันทำอะไรมันลงโทษเหรอ
ตอนแรกพาทำโทษนี่พาโดนลงโทษไอ้สัตว์
กูต่อยพระแล้วพระบอกโยมโยมเนี่ยไม่ใช่นะโยมเหี้ยแล้ววันนี้เสมอด้วย
เราดูใบเกียรติเราดูใบเกียรติ
อ้าวพี่เฮียแล้วพี่รถติดลมพี่หน่อยดิ
ไอ้บีลงก่อนถอยหน่อยไอ้บี
ไงฮะช่วยหน่อย
เหี้ยบัตรเราไม่ยังพุ่งอ่ะ
ที่เราต้องเลือกกันไหนเนี่ยโอ้โหบวกเลข
เลขน้อยสุดอะเลขน้อยสุดอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่น้อยสุด
เลขรองน้อยสุดเหรอรองน้อยสุด
น้อยสุดน่าลองน้อยสุด
ครับพี่
ใช่หรอ
เอ้ามึงไม่ออกทำไมพี่กูติดลบเลย
พี่ดู
ไม่น่าใช้ได้ปะ
รอบเดียวเหรอ
ไม่ใช่พี่ต้องบวกเองว่ะ
บวกเองว่ะพี่บวกเองบวกเองบวกเอง
ไม่มีสูตรเหรอไม่มีสูตรเหรอ
มีทิกไหมครับมีทิกในการกดไหม
ตั้งใจเรียนครับทิกอ่ะ
ก็ครับ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
นั่งหน้าห้องครับ
แต่ลองน้อยสุดผมได้
เอ้ยไม่แล้วถ้าสมมติผมอยู่หลังห้องทำไงอะพี่
อาจารย์ก็จะด่าเลยครับ
ให้พี่เก็บไปใช้กี่ใบอ่ะทำนั่นน่ะ
พี่
ตรงนั้นอยู่นู้นไปดูดิไปดูดิ
แลกเกรดแล้วก็ไปแลกแต้มครับ แล้วก็ไปแลกบัตร
อันนี้จานวันเพ็ญมาครับพี่
ไม่วิชานี้วิชานี่ครูเป็นสีเนาะ
เออ
คณิตครูเป็นสีเนาะ
เหี้ย
โอ้ย
โคตรเยอะอ่ะ
ผมว่าเนี่ยเฮียกว่าจะปี3ได้ไปฉลาม
ไม่ พี่หูแต่ผมไม่อยากเรียนเลยอ่ะพี่รู้
ไม่ใช่ตรงนั้นนะพี่
ใครอ่ะนี่ใครอ่ะเหมือนจัด
ใครอ่ะใครอะไรอ่ะ
เบอร์มิด้าครับ
โอ้โห
สักหมื่นไหมครับติดตัว
เอาเท่าไหร่ครับ
สักหมื่นหมื่นครับ
เดียวครับเดี๋ยวผมจะมาคืนแน่นอนครับ
เปล่าแล้วเปล่าอะไร
794ครับ
แล้วก็
พี่ชายชื่ออะไรครับ
72